TechTime รายการที่จะทำให้เทคโนโลยีเป็นเรื่องง่ายในเวลานิดเดียว ปัจจุบันนี้สมาร์ทโฟนเข้ามามีบทบาทในชีวิตเรามากขึ้นนะคะ ดังนั้นอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับในชีวิตเราก็มักจะไปอยู่ในสมาร์ทโฟนด้วย ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่เอาไว้เมมเรื่องสำคัญสำคัญอย่างบางคนเนี่ยเมม password หรือว่ารหัสผ่านบัตร เอ ที เอ็ม เอาไว้ก็มีนะแต่ว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม ถึงปี สองพันสิบห้า ทาง Symantec เนี่ยเขาสำรวจมาค่ะว่ามีการโจมตีจากช่องโหว่ของระบบปฏิบัติการบนสมาร์ทโฟนถึง สองร้อยสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วเมื่อเห็นตัวเลขแบบนี้เราในฐานะผู้ใช้งานที่อาจจะตกเป็นเหยื่อเองจะมีวิธีการระวังตัวอย่างไร เดี๋ยววันนี้มาดูวิธีการกันเลย อย่างแรกเลยก็คือการเข้ารหัสค่ะ ซึ่งการเข้ารหัสนี้เนี่ยแบ่งเป็น สอง กรณี กรณีแรกก็คือรหัสผ่านเข้าเครื่องนั่นแหละค่ะ บางคนอาจจะใช้เป็นรหัสตัวเลข บางคนอาจจะใช้เป็น pattern หรือว่าบางคนอาจจะใช้เป็นการสแกนลายนิ้วมือ เหล่านี้ก็จะช่วยให้เครื่องของเราปลอดภัยได้ในระดับหนึ่งนอกจากนี้ยังต้องคำนึงถึงเรื่องของรหัสผ่านอื่นๆที่เราใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นกับบัญชี Facebook บัญชีอีเมล หรือว่าบัญชีการใช้งานอื่นๆ รหัสผ่านนั้นต้องมีความแข็งแรงมากเพียงพอ ซึ่งในการตั้ง password ให้มีความแน่นหนานั้น จะต้องมี สี่ อย่างรวมกันถือว่าดีที่สุดนะคะ ก็คือ หนึ่ง ตัวเลข สอง อักษรตัวพิมพ์ใหญ่ สาม อักษรตัวพิมพ์เล็ก และ สี่ อักขระพิเศษค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะทำให้ password ของคุณมีความ strong แต่ว่านอกจากเรื่องของรหัสที่เราสามารถดูแลได้ด้วยตัวเองแล้ว อีกหนึ่งสิ่งก็คือการเข้ารหัส ซึ่งอันนี้เนี่ยอยู่ที่ผู้ให้บริการของเราแล้วล่ะค่ะ โดยปกติแล้วข้อมูลต่างๆที่เราส่งหากันผ่านทางพวกแอปโซเชียลต่างๆนั้นจะมีการเข้ารหัส ทำให้แฮกเกอร์เนี่ยไม่สามารถอ่านได้ว่าข้อความเหล่านั้นคืออะไร เพราะว่าในบางกรณีเราใช้พวกโซเชียลเหล่านี้ในการคุยงานกันมากขึ้น ใช้ในการติดต่อธุรกิจหรือบางทีก็มีการส่งตัวเลขสำคัญสำคัญผ่านทางแอปพวกนี้แหละค่ะดังนั้นก่อนที่จะใช้แอปไหน ควรจะดูด้วยว่าแอปพลิเคชันเหล่านั้นมีการเข้ารหัสข้อมูลของเราให้เรียบร้อยหรือไม่ค่ะ อย่างที่สองที่ควรจะจำและทำให้คุณปลอดภัยได้มากขึ้นก็คือการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ซึ่งจะว่าไปการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันถือว่าเป็นช่องทางการนำเข้าสิ่งนอกเข้ามาในตัวเครื่องเรานะคะ ดังนั้นแหล่งที่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันก็ต้องดูให้ดีว่าเป็นแหล่งที่ไว้ใจได้ อย่างทางของ Google ก็คือ Google Play เมื่อดูแบบนี้แล้วยังต้องไปดูที่ตัวแอปพลิเคชันอีกด้วยค่ะว่าแอปพลิเคชันนั้นมีความน่าเชื่อถือหรือไม่ ผู้พัฒนาแอปนั้นคือใคร ได้ rate รีวิวเป็นอย่างไร มีคนมาคอมเมนต์อย่างไรกันบ้างนะคะ อีกส่วนหนึ่งก็คือพอจะกดโหลดปุ๊บ ต้องดูให้ดีค่ะว่าแอปนี้ขอสิทธิ์เข้าถึงการใช้งานอะไรบ้าง และมันสมเหตุสมผลกับสิ่งที่ตัวแอปสามารถทำได้หรือเปล่า ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าคุณไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไฟฉายมา แต่ว่าแอปไฟฉายนี้ขอสิทธิ์ในการเข้าถึงบัญชีรายชื่อของเพื่อนคุณ ขอสิทธิ์ในการเข้าถึงการเปลี่ยนแปลงแก้ไขไฟล์ในเครื่อง อันนี้เนี่ยก็ดูแปลกๆอยู่นะคะ ดังนั้นถ้าเจอแบบนี้ควรจะเลี่ยงไม่ควรจะโหลด และอย่าลืมค่ะว่าต้องอ่านแอป permission หรือว่าการขอสิทธิ์ก่อนโหลดทุกๆ ครั้งด้วย นอกจากนี้ทาง Symantec ยังมีรายงานด้วยนะคะว่าในปี สองพันสิบห้า ที่ผ่านมา แอปพลิเคชัน สิบจุดแปด ล้านแอปที่เราโหลดโหลดใช้กันอยู่เนี่ย มีแอปพลิเคชันแฝงมัลแวร์มากถึง สามจุดสาม ล้านแอปแน่ และอย่างสุดท้ายท้ายสุดที่จะทำให้คุณปลอดภัยจากการโจรกรรมข้อมูลหรือว่ามัลแวร์ต่างๆนะคะ นั่นก็คือการหมั่นอัปเดตซอฟต์แวร์อยู่เสมอ ทำไมถึงต้องอัปเดตซอฟต์แวร์ เพราะว่าซอฟต์แวร์รุ่นใหม่ก็จะมาพร้อมกับระบบความปลอดภัยใหม่ๆ มีการอุดช่องโหว่ต่างๆมาให้ ซึ่งมันก็จะเป็นการอุดโอกาสที่ทางแฮกเกอร์จะสามารถเข้าถึงตัวคุณได้นั่นเอง ดังนั้นการอัปเดตซอฟต์แวร์จึงถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยล่ะค่ะ เนี่ยแหละค่ะก็คือ สาม วิธีหลักๆ ที่จะทำให้คุณปลอดภัยเมื่อใช้สมาร์ทโฟน ยังไงก็อย่าลืมลองเอาไปทำตามกันอย่างเคร่งครัดนะคะ มีข่าวมาบอก มีข่าวมาบอก รายการ TechTime ของเราเนี่ยจะ on ทุกวันพุธและก็วันเสาร์นะจ๊ะ ยังไงถ้าเกิดใครสนใจสามารถติดตามกด subscribe ไว้ได้เลย